กองพันทหารม้าที่ 27 รักษาพระองค์
เป็นกองพันทหารม้าลาดตระเวน จัดตั้งขึ้นตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ 110/31 ลงวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2531 เป็นหน่วยในการบังคับบัญชาโดยตรงต่อกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ ซึ่งกองทัพบกได้อนุมัติให้จัดตั้งขึ้น ตามนโยบายและแนวความคิดในการพัฒนาเสริมสร้างกำลังรบของกองทัพบก โดยพัฒนากองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ ให้มีความสมบูรณ์และพร้อมรบ ตามโครงสร้างการจัดกองพลทหารม้ามาตรฐาน เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2534 ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานธงชัยเฉลิมพล จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ พระบรมมหาราชวัง โดยมีพันโทอัชนัยศรีสุข เป็นผู้รับพระราชทาน กองพันทหารม้าที่ 17 รักษาพระองค์ ได้รับพระบรมราชานุญาต สถาปนาหน่วยทหารให้เป็นหน่วยทหารม้ารักษาพระองค์ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2544 ปัจจุบัน กองพันมีที่ตั้งปกติถาวรอยู่ณเลขที่ 200 หมู่ที่ 1 ถนนพหลโยธิน ตำบลปากข้าวสาร อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี มีการจัดตามอัตราการจัดยุทโธปกรณ์หมายเลข 17-55 พพาน ลง 10 มิถุนายน 2528 เป็นกองพันทหารม้าลาดตระเวนของกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ โดยมีภารกิจที่สำคัญดังนี้ ทำการลาดตระเวน ระวังป้องกัน และเป็นหน่วยออมกำลังให้กับหน่วยเหนือ หรือหน่วยที่มาขึ้นสมทบ รูปแบบการจัดของกองพัน เป็นหน่วยพร้อมรบระดับหนึ่ง ประกอบด้วย กองร้อยกองบังคับการ และ 3 กองร้อยทหารม้า กองบังคับการกองพัน ปัจจุบันมีพันโทชายชนันชาวาจรัตเป็นผู้บังคับกองพัน กองร้อยกองบังคับการ มีร้อยเอกนพดลจันนรงค์เป็นผู้บังคับกองร้อย กองร้อยทหารม้าที่ 1 มีร้อยเอกธงชัยธีรธรรม เป็นผู้บังคับกองร้อย กองร้อยทหารม้าที่ 2 มีร้อยเอกกสมะเตปิยสิน เป็นผู้บังคับกองร้อย กองร้อยทหารม้าที่ 3 มีร้อยเอกบุญส่งพุ่มชุมแสง เป็นผู้บังคับกองร้อย สำหรับภารกิจของกองพันทหารม้าที่ 17 รักษาพระองค์ ที่ได้รับจากกองพลและกองทัพบกที่สำคัญมีดังการจัดกำลังฝึกตามวงรอบประจำปีของหน่วยและของกองทัพบก ภารกิจการป้องกันประเทศ จัดกำลังปฏิบัติราชการสนามชายแดน การรักษาความมั่นคงภายใน และการรักษาความสงบภายในประเทศ การพัฒนาตามโครงการพระราชดำริต่างๆ การแสดงความจงรักภักดี และการถวายความปลอดภัยต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ ในพื้นที่รับผิดชอบ สำหรับเกียรติประวัติในการปฏิบัติภารกิจ มีดังนี้ เมื่อวันที่ 17 ถึง 21 พฤษภาคม 2535 จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าปฏิบัติภารกิจคลี่คลายสถานการณ์ การก่อความไม่สงบภายในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยมีพันโทอาชนัยศรีสุขเป็นผู้บังคับกองพัน เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2539 จัดกำลังหนึ่งกองพัน สวนสนามแสดงแสนยานุภาพของกองทัพไทย ถวายต่อหน้าพระพักตร์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี โดยมีพันโทอัชนัยศรีสุขเป็นผู้บังคับกองพัน ปี 2544 จัดกำลังหนึ่งกองร้อยลาดตระเวน สนับสนุนกองกำลังผาเมือง ปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดน ด้านกองทัพภาคที่ 3 บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย โดยมีร้อยเอกสิทธรัตน์ศรีน้ำเงิน เป็นผู้บังคับกองร้อย ปี 2546 จัดกำลังหนึ่งกองพันทหารม้าลาดตระเวน สนับสนุนกองกำลังนเรศวร ปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดน ด้านตะวันตก หน่วยมีผลการปฏิบัติงานดีเยี่ยม เป็นผลให้ได้รับประกาศชมเชย หน่วยปฏิบัติงานดีเด่นจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 โดยมีพันโทจิรวิทย์เดชจรัสศรีเป็นผู้บังคับกองพัน ปี 2548 จัดกำลังหนึ่งหมวดทหารม้าลาดตระเวน ขึ้นสมทบ กองพันเฉพาะกิจที่ 523 ปฏิบัติภารกิจรักษาความมั่นคงภายในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ รับผิดชอบอำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี โดยมีร้อยตรีธงชัยธีรธรรม เป็นผู้บังคับหมวด ปี 2550 จัดกำลังหนึ่งกองร้อยทหารม้า ขึ้นสมทบหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 กองกำลังนเรศวร ปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนด้านทิศตะวันตก รับผิดชอบอำเภอแม่ละมาดและอำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก โดยมีร้อยเอกธนวัฒน์พัฒนาทองเป็นผู้บังคับกองร้อย และจัด กำลังหนึ่งกองร้อยเคลื่อนที่เร็ว กองกำลังนเรศวร ปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนด้านทิศตะวันตก อำเภอพบพระ จังหวัดตาก โดยมีร้อยเอกสมศักดิ์คำพัก เป็นผู้บังคับกองร้อย ปี 2551 กองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ สั่งให้กองพันทหารม้าที่ 27 รักษาพระองค์ จัดกำลัง1กองร้อยทหารม้าลาดตระเวน เป็นหน่วยประกอบกำลังหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วของกองทัพบก หรือหน่วย RDF และ1กองร้อยทหารม้าลาดตระเวน เป็นหน่วยเผชิญสถานการณ์เร่งด่วน หรือหน่วย QRF ปี 2552 จัดกำลัง1กองพันรักษาความสงบ ปฏิบัติภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อยพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยมีพันโทอุดมแก้วมหาเป็นผู้บังคับกองพัน ปี 2553 จัดกำลัง1หมวดทหารม้าลาดตระเวน สนับสนุนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 4 ปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศ รับผิดชอบอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีร้อยตรีนฤดล สือสินเป็นผู้บังคับหมวด จัดกำลัง1กองพันรักษาความสงบ ปฏิบัติภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อย พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยมีพันโทอุดมแก้วมหาเป็นผู้บังคับกองพัน สำหรับเกียรติประวัติของหน่วย เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2543 กองร้อยทหารม้าลาดตระเวนกองกำลังผาเมือง ทำการยิงเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 120 มิลลิเมตร สนับสนุนกองร้อยทหารพรานที่ 3304 เพื่อทำการผลักดันกองกำลังทหารพม่ากองพันเคลื่อนที่เร็วที่ 349 บริเวณบ้านป่าซางนาเงิน ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย สามารถยับยั้งทำลายและสร้างความเสียหายต่อฝ่ายตรงข้าม เมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2544 หมวดลาดตระเวนที่ 2 กองร้อยลาดตระเวนกองกำลังผาเมือง ทำการจับกุมนายอนันต์เตมีศักดิ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 บ้านได้ ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงดาว พร้อมยาบ้า 1,256,000 เม็ด เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2544 กองร้อยทหารม้าลาดตระเวน กองกำลังผาเมือง ขณะทำการลาดตระเวนบริเวณบ้านศรีดอนมูล ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ตรวจพบยาบ้า 118,000 เม็ด เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2546 กองพันทหารม้าที่ 227 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 23 จัดชุดลาดตระเวนซุ่มโจมตี บ้านแม่ละ ตำบลแม่ละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ปะทะกับกองกำลังไม่ทราบฝ่าย ผลการปฏิบัติ ฝ่ายตรงข้ามเสียชีวิต 2 ศพ พร้อมยึดยาบ้า 12,000 เม็ด และปืน S6A1 จำนวน 1 กระบอก กองพันทหารม้าที่ 17 รักษาพระองค์ ได้รับการปรับปรุงพัฒนาหน่วยอย่างต่อเนื่อง ตามนโยบายของกองทัพบก และกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ ด้วยความสามารถของผู้บังคับกองพัน ทั้งในอดีตและปัจจุบัน โดยเฉพาะความร่วมมือร่วมใจของข้าราชการในกองพันทุกคน พร้อมที่จะเป็นหลักประกันในการป้องกัน และรักษาอธิปไตยของชาติอย่างสุดความสามารถ